นั่นคือการ ยอมรับ ความรู้สึก ของตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ ไม่หลีกเลี่ยง ไม่หลบหนี ไม่วิ่งหนี ความรู้สึกใดๆ ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ หลายปีที่ผ่านมา เราอาจจะเคยได้เรียนรู้สภาวะงดงาม แล้ว ในเรื่องของสภาวะงดงามเนี่ย มันมีบางส่วนที่ทำให้เราเข้าใจว่า การที่เราจะอยู่ในสภาวะงดงามได้ เราจะต้องมีความสุขเท่านั้น เมื่อก่อนครูก็เคยคิดแบบนั้น แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดค่ะทุกคนค่ะ